สวัสดีครับ โครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับ หรือ U2T นะครับ ได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญในโควิดที่แพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนะครับ ทาง ศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะครับ ก็ได้ดำเนินการภายใต้โครงการเนี่ยดูแลพื้นที่อยู่จำนวน สิบ ตำบลนะครับ ซึ่งเราได้เห็นว่า ทีมงานของเราเนี่ยมีทั้งบัณฑิต ประชาชน นักศึกษานะครับ ได้เข้ามาร่วมกันในการทำงานร่วมกันในพื้นที่นะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันแล้วก็ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็ได้มีการ ช่วยเหลือชุมชนนะครับ ในการที่จะเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์หรือแม้แต่หน้ากากอนามัยนะครับ ครอบคลุมไปถึงในเรื่องของวัดโรงเรียน แล้วก็สถานที่ต่างๆที่สำคัญที่อยู่ในตำบลนั้นๆนะครับ ก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในเรื่องของการป้องกันและต้านโควิดนะครับ ภายใต้โครงการที่ สนับสนุนการทำงานร่วมกับชุมชนอย่างแท้จริงครับ
ชาว U2T อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับผม วัคซีนที่รัฐบาล นำเข้ามาได้ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุข มีการฉีดแล้วหลายล้านเข็มทั่วโลกนะครับว่าปลอดภัย อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศของเราเป็นแบบ ภูมิคุ้มกันแบบหมู่นะครับผม มาร่วมกันฉีดกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ
พวกเรา U2T อยากเชิญชวนให้ พี่ๆน้องๆมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกวันนี้มีคนฉีดวัคซีนไปแล้วหลายสิบล้านคน นอกจาก นั้น ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ